อันนี้อยู่ระหว่างตัดไหมนะครับ คนไข้มา ตัดไหมหน้าผากหลังจากเสริมไปนะครับ ก็วันนี้วันที่ 21 แล้ว 3 สัปดาห์นะครับ แผลเราก็จะซ่อนอยู่บริเวณศีรษะนะครับ แต่ว่าเป็นในลักษณะแนวยาวนะครับ ซึ่งเวลาเราแสกผมปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นรอยของที่เรามีการเปิดแผลไปนะครับ จะเห็นว่ามีตำแหน่งนี้จะเป็นจุดนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ เราเย็บล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวก็พอเรากลับไป ดูแลแผลต่อเนื่อง เดี๋ยวแผลก็จะกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราตัดมาดูภาพตอนอีกทีตอนสัมภาษณ์นะครับ ว่าอาการ การดูแลตัวเองหลังจากที่ เสริมหน้าผากไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องตูมตามกันดีกว่าครับ ก็นี่เพิ่งตัดไหมเสร็จทันทีนะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกนิดนึงครับจริงๆก่อนที่จะมาเสริมหน้าผากนี่คือมีปัญหาอะไรเอ่ย
ก็คือหน้าผากแบบ
มันแบน
หน้า แบนนะคะ แล้วก็แบบดูแบบไม่มีมิติค่ะ
นี่ติเนาะแล้วหลังเสริมหน้าผากไปแล้ว ถามความรู้สึกหลังทำนิดนึงครับ ว่าดูแลตัวเองยากไหมสำหรับคนที่ อาจจะกำลังมองหาที่เสริมหน้าผากอยู่ว่า มันดูแลตัวเองยากไหมอ่ะ
ก็คือดูแลตัวเองไม่ยากเลยค่ะ แค่ทำตามที่คลินิกแนะนำค่ะ ก็คือขยันประคบอุ่นเยอะๆ แล้วก็หมั่นเช็ดแผลให้สะอาดนะคะ
ก็2วันแรกทางคลินิกก็จะแนะนำให้ประคบเย็นเนาะ
ใช่
เราก็ใช้เจลเย็นแผ่นใหญ่นิดนึงใช่ไหมครับมันจะได้โดนทั่วหน้าผากเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณหมอเสริมหน้าผากไซส์อะไรให้ครับ
ไซส์ M พัทค่ะ
ไซส์ M พัทเนาะ ก็เป็นไซส์ที่มีความนูนนะครับ แล้วก็คุณหมอ กรอโหนกคิ้วให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ธรรมชาติมากนะครับ มีความหวานแล้วก็ไม่มี โหนกคิ้วให้รำคาญใจนะ ก็จะดูละมุนมากเลยนะครับ โอเค มีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมหน้าผากบ้าง
ค่ะ ใครสนใจเสริมหน้าผากนะคะ แนะนำเลยค่ะ Banana Clinic ค่ะ บริการดีแล้วก็ฝีมือหมอยอดเยี่ยมค่ะ
ดูแลตัวเองง่ายด้วยเนาะไม่ยุ่งยากนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็โอเคไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ วันนี้น้องตูมตามก็ครบ 21 วันแล้วนะครับ ทางคลินิกก็จะนัดตัดไหม 21 วัน ตอนนี้โปรโมชั่นของทางคลินิกนะครับ ต้องรีบจองเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางคลินิกจะปรับราคาแล้วด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยฉีดไขมันเสริมหน้าผากด้วยเพจและมีปัญหาหรือเคยฉีดฟิลเลอร์มานะครับ ก็รีบทักมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ จากราคาตอนนี้ปัจจุบันราคาอยู่ที่ โปรรีวิวนะครับอยู่ที่ 16,900 นะครับฟรีค่ายานะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีการปรับราคาขึ้นแล้ว ถ้าใครไม่อยากเสียโอกาสก็รีบจองมาตอนนี้เลยนะ โอเค ขอบคุณน้องตูมตามมากครับ สวัสดีครับ